ยามเช้าเช้าลูกๆลุกจากการนอน อันนี้เป็นไหมพันนางอึ่งนะครับ พันนางอึ่งที่เหลือจากที่เราคัดไว้แล้วก็ที่เหลือจากส่งให้พี่ๆที่สั่งเนาะ กำลังนอนใหญ่ลุกนะครับผม พอดีเจออากาศหนาวนะครับผมเขาก็เลยช้านะครับผมโดยปกติแล้วนี่จะสุกแล้วนะครับ อีกสักประมาณ สามสี่ วันนะครับผมก็สุก อันนี้ออกจากไข่เมื่อวันที่ สิบหก นะครับผมรุ่นนี้นะครับจะช้ากว่ารุ่นที่จะส่งให้พี่ๆที่สั่งไปเพราะว่ามันเป็นไข่ที่เหลือเราก็เลยมาเคาะรวมๆกันนะครับผมก็จะได้ประมาณสี่กระดกนะครับผมตอนนี้